รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะไหนจ๊ะเนื้อคู่
คุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
กลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
เอาเลยไม่ต้องพูดอะไรมากติดค้างอะไรกันไว้
อีกหกนักษัตรค่ะ
อ่าวุ้นวุ้นเขารออยู่นะ
รออยู่
ที่เหลือนะครับก็คือปีมะเมีย
มะเมียม้า
ปีมะเมียหรือว่าหรือว่าปีม้านั่นเองนะครับ
นี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาราที่เกิดปีมะเมียเนี่ยหรือปีม้าเนี่ยแซ่บๆกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ใครบ้าง
แอนดรูว์เจ็คสันปอทฤษฎีแมทธิวดีนฟุกเกิกพลที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ใครฮะใครฮะ
คุณชาคริสสามีของคุณน้องสุด love
ม้าลายม้าแข่งหรือม้าพยศ
พยศบ้างค่ะอ่อนบ้าง
ปราบจ้า
เจ้าชู้ทุกคนเลยเหรออาจารย์
คนที่มีแฟนปีม้านั่งสะดุ้งกันอยู่นะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคนปีม้าเนี่ยนะครับหนึ่งอ่ะชื่อนึกถึงนึกถึงม้าเลยนะครับหมายถึงเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไว
ขยัน
นะครับขยันนะครับเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์ในการทำงานอ่าเขาบอกว่าคนปีม้าเนี่ยเป็นคนที่มีกิฟต์นะคือแบบพระเจ้าจะให้
ของขวัญ
อะไรบางอย่างมานะครับเป็นคนที่รักพวกพ้องมากม้าเนี่ยไม่ค่อยอยู่กันเดี่ยวๆนะครับว่า
เป็นฝูง
จะอยู่เป็น
ก็อยู่กันเป็นฝูงนะดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีคู่หรือว่ามีความรักคนปีม้าเนี่ยก็ต้องรักเพื่อนเขาด้วยแล้วก็เป็นปีที่จริงๆเนี่ยต้องดูเรื่องอารมณ์เหมือนกันนะคนปีม้าเนี่ยด้วยความที่มีพลังธาตุไฟบางครั้งก็จะอารมณ์อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายด้วยในเรื่องของความมีเสน่ห์เนี่ยก็เป็นๆอ่าเป็นปกติของของคุณม้าเนี่ยปีม้าจึงถือว่าติดอันดับปีที่มีเสน่ห์แต่ก็เชื่อว่าในเรื่องความซื่อสัตย์ก็มีเยอะด้วยเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปแบบเออเป็นเสน่ห์แบบไปในทางที่ผิดอะไรอย่างนั้นนะครับยิ่งมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่ากังวล
สุด
ใช้ไปเยอะแล้วค่ะ
ใช้ใช้ไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช้ไปเยอะแล้ว
นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีคู่สำหรับปีม้าอยู่นะครับต้องบอกกันว่าหนึ่งบางทีมีความเป็นผู้นำเยอะด้วยนะคือคนธาตุไฟคิดตัดสินใจด้วยตัวเองก่อนนะครับบางครั้งอาจจะเผลอพูดอะไรที่มันแบบแรงๆออกไปบ้างนะโดยปีม้านะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ในใจคิดเนี่ยมันจะไม่ดีนะบางทีก็แบบคิดยังไงก็พูดออกไปทันทีอะไรแบบจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าปีที่สมพงษ์กับม้าเนี่ยมีหลายปีนะครับจะมีปีเสือนะครับม้ากับเสือนี่ก็ได้นะครับม้ากับสุนัขก็ได้
ปีจอ
ปีจอก็ได้นะครับแต่เสือกับจอเนี่ยก็จะเหมาะกับในเรื่องของงานด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดในเชิงของคู่ครองด้วยนะครับหรือว่าส่งเสริมในเชิงความก้าวหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีแพะนะครับปีแพะก็จะเป็นปีที่อยู่กับปีม้าแล้วก็จะมีความสมพงษ์ได้ดี
ความจริงชาคริตต้องเลือกเจ้
เจ้เกิดปีแพะเหรอคะ
ปีแพะจะพากันรุ่งเรือง
ครับส่วนคู่ที่ถือว่าต้องระมัดระวังกันแล้วกัน
คือ
นะครับก็คือปีชวดถือว่าเป็นคู่ที่มีการปะทะกันเหมือนน้ำน้ำกับไฟน้ำกับไฟเลยอันนี้เป็นน้ำกับไฟที่มีการปะทะกันอยู่เสมอนะครับวิธีการทำบุญแก้เคล็ดเนี่ยนะครับก็อะไรที่เป็นของที่เป็นคู่คู่อย่างเวลาไหว้พระเนี่ยเทียนคู่หรือแบบต้นไม้
ต้นโพเงินโพทองที่เป็นคู่
รองเท้ารองเท้า
อ่ารองเท้าก็ได้นะรองเท้าก็ได้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดในปีม้าและปีชวดที่มีการปะทะกันเกิดขึ้น
แต่อย่างวุ้นเนี่ยนะคะเกิดปีละกาแต่พี่คิดเกิดปีมะเมียใช่ไหมมีวิธีเสริมดวงความรักให้แบบว่าสวีทไหมคะ
ไม่พออีกเหรอไม่พอละโอ้ยแค่นี้ยังไม่พอตัวติดกันห่างกันไม่เท่าไหร่ก็โทรหากันทุกชั่วโมง
ถ้าหวาน เบาหวานขึ้นตาแล้ว
แหมอย่าแซวอย่างนี้จะถามเผื่อเมียจ๋าสามีจ๋าที่เขาเกิดในปีมะเมียคู่อื่น
ๆนะครับจริงๆต้องต้องบอกว่าอย่างที่เราย้ำนะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วบางคนพลาดไปนะครับคือว่าปีที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นปีที่มีสถิติในทางดวงว่ามีความแบบปรับตัวกันได้ง่ายเจอกันคลิกกันได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าปีอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นอีกห้านักษัตรที่จะต้องว่าคู่ใครคู่ใครเหมาะช่วงหน้าสักครู่
เมียไม่มา เมียไม่มี